สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะ วันนี้ได้ลวกจิ้มค่ะพี่น้อง หรือว่าซอยจุ๊สุกเด้อค่ะเด้อ สุกกันกะบ่สุกหลายแล้วค่ะ สะดุ้งไฟนิดหน่อยค่ะ พอเหิมๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเหนียวนะคะเนาะ มาค่ะพี่น้อง มากินแซ่บๆนำกันค่ะ อันเอฟซีผู้เพิ่นบ่กินดิบค่ะ เพิ่นบอกว่าเอาไปลวกให้แหน่ว่าซั่น จัดให้แล้วเด้อค่ะเด้อ ตามคำขอมาค่ะ ขอตับก่อน เนื้อบ่ตาย แจ่วขมอำลำคือเก่า ใบกะเพรา ลวก อย่าสิไปลวก ลวกสุกหลายพี่น้อง มันจะเหนียว ลวกพอเหิมๆพอ มาค่ะ คันแม่นย่างกะมีเดียมแรเนาะ แซ่บมาก ใบกะเพรา มีพวกดีนำเด้อค่ะ ทีเด็ดเลย ขมอำลำเลยค่ะพี่น้อง พวกดี มาค่ะ รสชาติขมๆมันๆ แซ่บ ผู้บ่กินดิบก็มาเด้อค่ะเด้อ เอาใจคนไม่กินดิบไปเลยค่ะเนี่ย ขาดไม่ได้ใบกะเพรา แซ่บหลาย เห็นครูจุ๋ยกิน เอามาลองกินดู แซ่บพี่น้อง หอม แซ่บกว่าใบกะเพราไหมคะ เออ แซ่บกว่าใบโหระพา เว้าผิด มีคนมาคอมเมนต์อยู่เด้ว่า มีที่ไหนเขากินกับใบกะเพราวะครับ แซ่บเด้อค่ะ ลองเบิ่งค่ะ ลองดูค่ะ อีหยังที่บ่เคยลองต้องลองค่ะ แนะนำอย่าลองเถอะค่ะ เดี๋ยวมันสิติดใจ <laughs> แซ่บมากเลยเนี่ย พกดี ผักชี ลืมลูกโดด แซ่บมาก ตับ พกดีพ่อค้าแถมให้ แซ่บครับ ขมๆ มันๆ แซ่บมาก ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วพันตับ แซ่บ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมแม่โรสพาแซ่บค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ